กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินเราเปิดให้บริการมากว่า สอง ปีแล้วนะครับ ใครสนใจก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุนมีโปรโมชั่นใหม่เทรดสุดปังรับทิปสุดฟินไปกับ Forex for You ในวันนี้ Windsor Brokers นะครับกำลังรับสมัคร ไอ บี รับค่าตอบแทนสูงสุด สิบสอง เหรียญต่อหลอด เอ็กซ์ เอ็ม เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับ เราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาดกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ดัชนีฟิวเจอร์สครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจากปัจจุบันเนี่ยทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็ NASDAQ เนี่ยยังคงอยู่ในทิศทางแดนบวกนะครับ แต่ลักษณะดูแล้วจะเป็นการปรับฐานซะมากกว่านะครับ เพราะว่าหากว่าเราไปดูในตัวกราฟของเขาแล้วจริงๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนักลงทุนว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่าแข็งค่าอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ต้องบอกเลยนะครับว่ายังคงมีความไม่แน่นอนสูง คือในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยกระผมได้มีการรายงานเกี่ยวกับข่าวของการเจรจาเผื่อบางคนยังตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวกระผมจะทำการสรุปให้นักลงทุนฟังอีกสักรอบหนึ่งสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่านายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็นายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้โทรหารือกันเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแต่ไม่มีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยูเครนเจ้าหน้าที่รายนี้นะครับกล่าวหลังจากผู้นำทั้งสองประเทศโทรหากันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในระดับรากฐานรายงานข่าวระบุว่าทั้งสองฝ่ายได้คุยกันเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประธานาธิบดีไบเดนได้เตือนประธานาธิบดีปูตินว่าสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรนะครับจะคว่ำบาตรรัสเซียอย่างรุนแรงหากว่ารัสเซียเนี่ยใช้กำลังทางการทหารต่อไป ความเคลื่อนไหวดังกล่าวครับมีขึ้นหลังจากที่นายเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเตือนเมื่อวันศุกร์ว่ารัสเซียอาจจะเริ่มทำการบุกยูเครนวันใดวันหนึ่งก็ได้ในช่วงสัปดาห์นี้แม้กระทั่งก่อนที่กีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนเป็นเจ้าภาพจะปิดฉากลงในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ครับ ความเห็นดังกล่าวนะครับของนายซัลลิแวนเนี่ยถือว่าเป็นการเตือนล่าสุดจากรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับการรุกรานของรัสเซียต่อยูเครนขณะที่เชื่อว่ารัสเซียเนี่ยได้สั่งสมกำลังทหารมากกว่า หนึ่งแสน นายใกล้กับพรมแดนที่ติดกันกับยูเครนครับรัสเซียมีกองกำลังทั้งหมดที่จำเป็นต่อการปฏิบัติการทางการทหารครั้งยิ่งใหญ่นายซัลลิแวนได้กล่าวกันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเปิดตลาดมาตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทองคำจะมีการย่อตัวลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หรือเปล่าแต่ผลปรากฏแล้วว่าแทบจะไม่ได้เปิดแกปดิ่งอะไรเลยนะครับปัจจุบันนี้ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นช่วงเวลาที่ผมพูดอยู่ก็คือ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีก็ยังคงปรับตัวเป็นแท่งเทียนสีแดงแสดงว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงเข้าไปหนุนให้กับในส่วนของตัวสินทรัพย์ปลอดภัยครับทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบราคาน้ำมันดิบนะครับหลังจากขึ้นไปทำไฮใหม่แถวๆประมาณ เก้าสิบสี่จุดแปดหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลตอนนี้ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็มีการย่อลงมาเสมอตัวที่ เก้าสิบสี่จุดสามสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วครับนักลงทุน ก็ต้องบอกเลยครับถ้าเป็นประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ยราคาน้ำมันก๊าซธรรมชาติก็จะได้รับแรงหนุนแบบที่นักลงทุนเห็นอยู่อย่างนี้แหละครับ สุดท้ายครับนักลงทุนครับเราไปดูครับการเคลื่อนไหวของดัชนี Dollar Index ครับทุกท่าน Dollar Index ครับในแง่มุมหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในยูโรโซนเนี่ยให้ระวังการปรับตัวอ่อนค่าของยูโรแล้วก็กลับมาหนุนกับ Dollar Index ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการยกระดับปรับฐานยก high ยก low นะครับคล้ายๆกับจะฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นระยะสั้นก็ต้องจับตาดูกันต่อไปหลังช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับสวัสดีครับ